ครับเทคนิคมอเตอร์ฮะวันนี้อยู่งานสร้างหม้อน้ำตามแบบนะครับผม อันนี้ผมจะถ่ายตัวเก่าให้ดูก่อนนะครับ เป็น TOYOTA รุ่น 2FG20 นะครับ ก็คือเป็นรุ่นเก่ามากแล้วครับ 2FG ก็เป็นเครื่องเบนซินเครื่อง 5K นะครับผม ของเก่าเป็นทองแดงนะครับเนี่ยนะฮะเกิดอาการผุพังนะครับผม ปีกก็หลุดนะครับ ท่อก็ผุนะครับรังก็แย่เหมือนกันนะครับผมเนี่ยฮะ ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับผมตอนนี้ ก็เลยลูกค้าอนุมัติสร้างใหม่เป็นงานอลูมิเนียมทั้งใบนะครับนี่ฮะงานอลูมิเนียมทั้งใบของเรา มีท่อยาวๆอย่างนี้ตามแบบที่ลูกค้าต้องการ request มาเลยนะครับ มีการทำปีกขึ้นมาใหม่เจาะใส่หูใส่อะไรทุกอย่างเพียบพร้อม มีน็อตมีถ่ายน้ำทุกอย่าง ตรงตามสเปคของเดิมแน่นอน 100%นะครับ จัดใส่ คือหยิบของเราไปแล้วก็ใส่แทนของเก่าได้เลยนะครับผมเพราะว่าเราสร้างนี่ตามแบบขึ้นมา แบบเป๊ะๆเลยนะครับผม โอเค วันนี้ก็มาถ่ายให้ดูประมาณนี้นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ไม่ค่อยได้เจอนะครับ รุ่น 2FG นะครับ ก็คือโมเดลตอนนี้ TOYOTA นี่ไปรุ่น 7 รุ่น 8 แล้วครับผม ตอนรุ่น 2 นี่ก็โอ้โหเป็น 10 20 30 ปีแล้วมั้งครับ ไม่แน่ใจนะฮะ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ